บันไดนั่นน่ะ
เข้าไปเลย
เออ
น้องปล่อยไหนเนี่ย
ข้างหลังนี่ไปปล่อยข้างหลังก็ได้
มันก็วิ่งอยู่ในป่า
เออ
ที่จับปาก
จับกดไว้แน่นๆคออ่ะจับหางไว้ขึ้นขึ้นจับขาเนี่ย เนี่ย
เกซับเอาไปแก้ดิ
นอนไปแก้ก็ทำเหมือนเดิมอย่างนี้แหละ
คอมือ
ใช่มัดขาไว้ก่อนปล่อยปากก่อน
นานทีจะเจอทีนะ หน่วยจัดการที่อ่ะ
มีหวยไหม
อยู่ข้างล่าง
ดีนะเรียกนายเนียงมาช่วยแล้วเนี่ย
มีคนถ่าย
ตัวเดียวกัน
คนมันมีคนนาย
นี่ได้คนจับมาพอดีเลยเนี่ย ตัวล่าตะ
ไม่ใช่ ถ้าเราไม่ผูกอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปปล่อยปาก มันต้องปล่อยปากมันไงมันจะหายใจไม่ออกมารัดตรงคอมันไง
เราเจอ
ถ้าใส่สอบ
เราเจอเอกตัวจัดการเหี้ยเข้าไป
หายใจได้
เออหายใจมีสอบปุ๋ยหายใจแล้วไปปล่อย
มันจับปล่อย
มัดปากหรือว่าจะเอาสก๊อตเทปมัด
เออเทปเพราะเทปมันจะลำบากหรือเปล่าเอานี้
เลยเลยจับคอไว้
จับคออยู่เนี่ยไว้เออแล้วก็เชือกกันนั้นก็ใคร
ไม่ตีเขาไม่ตีเขาไม่ตีอะไรแล้วเขาไม่ทำอะไรมัน
ลิ้นมัน เนี่ยเนี่ยเอานี้ออกหน่อยเนี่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 ยมันแน่นไปบีบไปบีบมามันจะตายก่อนนะดิ
แล้วผม
นั่นคอลากมา
ไม่ได้ตี
เลือดมันแกะ
มันดิ้น
ได้ครับ
ตอนเอาไม้กด
ให้มันงอหัวไว้
โอ้แม่งแม่งตั้งกายบนถนนเข้าบ้านเขาพี่เขา
เออมัดมัดแล้วก็โยงไป
เฮ้ยเฮ้ยเลือดไหลว่ะเฮ้ยลิ้นลิ้นมันว่า
ไม่ลิ้นลิ้น
มันก็คงจะเก็บอะเพราะมือดึงมันออกมา เข้าบ้านเขาไง
เชือกมันลื่นนะครับมัน
เออนั่นแหละนั่นดีกว่า
เราสมุดอยู่ไหนวะเนี่ย สมุดอยู่ไหนวะ
ทิ้งเลยทิ้งงานเลย ถ้ากามมันเปิดเป็นงูนะ มันก็กินกินหมากินอะไรได้เลยอ่ะ ปากไงพังประตูไง
มันเอาปากดันประตูเข้าไป
ดันประตูเหล็กเข้าไปอ่ะประตูประตูเหล็กมีมุ้งลวดอ่ะมันดันทะลุไปเลยอ่ะ
มันต้องมีจุดหมายครับมันไม่เข้าหรอกห้อง
มีอะไรด้วยพี่
มันหนีไงหนีจับจากจับมันนี่ไง
อ๋อ
มันหนี
เออพอจับดึงออกมาได้ปุ๊บมันก็วิ่งเข้าไปในนู้นเลยไง
ปิดปิดตาเลยเอก
ไหลดิ
ถ่ายดิเป้า
โอ้ไม่ตายง่ายหรอก
รถไฟไปเนี่ย
นี่มาถ่ายใกล้ลูก
เข้าไปใกล้เลย
ปล่อยดิ
ไปไหนอ่ะค่ายทหารเนี่ย
โหล
ตัวเงินตัวทองว่ะ
เอาขายแต่ ขายได้ป่ะพี่หนุ่ม
เนี่ยเหรอ ได้ ได้
เอาไปขายพี่บอยดีกว่า
พี่บอยเอา
เออไปขายพี่บอยอ้น
โอ้ก็ไม่เอาหรอกพี่
เนี่ยได้เขาเขาได้งาน
แล้ว
ตายวิ่งเข้าห้องพี่นะเนี่ย วิ่งเข้าไปในห้องพี่ก็พังประตูเข้าไปเลย
งวดนี้ซื้อเลยนะเจ็ดแปด
เอาหน้ากระแทกสองทีหลุดประตูหลุด
เดี๋ยวมันจะตายก่อน
เอาวิ่งจานไปเหรอ
กำลังกู้ภัยอยู่บอกสิ
ลากมันไงลากมันรู้สึกว่ามันดิ้นดิ้นเสร็จ
ครับ
แล้วจับได้นะเนี่ยในห้องเขาอะ
อ้าวอ้าวปล่อยได้แล้วตอนนี้สงบแล้ว
เอานั่นออกมันจะตาย
คอพี่
อ่าเดี๋ยวมันตาย
เลือดออกปากเลยเธอ
เอาไปปล่อยเอาไปคนเราเลย
เลือดออกปาก